ที่สุดของโมเมนต์ลิซ่ายาย่าน่ารักมาก สองสาวคนไทยได้เจอกันในงานแฟชั่นโชว์ Collection Fall and Winter สองพันยี่สิบสี่ ของแบรนด์หลุยส์วิตตอง ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับ ซี อี โอ สาวป้ายแดงระดับโลกอย่างลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่า ลลิษามโนบาล ไอดอลเกาหลีสัญชาติไทย สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปดัง BLACKPINK เธอได้นั่งแท่นประธานเปิดค่ายโดยใช้ชื่อว่า แอล ราว ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มด้านดนตรีและบันเทิงในนามตัวเอง ซึ่งหากใครได้ติดตามลิซ่าก็จะได้เห็นกันบ่อยๆว่า ไอดอลสาวคนเก่งของเรานั้น มีโอกาสไปงานแฟชั่นระดับโลกมาแล้วอย่างมากมาย อย่างล่าสุดลิซ่าก็ได้ปรากฏตัว ถูกรับเชิญให้เป็นแขกคนสำคัญร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชัน Fall and Winter สองพันยี่สิบสี่ ของแบรนด์หลุยส์วิตตองณกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส โดยในครั้งนี้ลิซ่ามาในลุคสวยสับจากแบรนด์หลุยส์วิตตอง กับเสื้อแจ็คเก็ตปัก ประดับโดดเด่น คอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิปี สองพันสิบแปด มาพร้อมกับกระเป๋ารุ่น Pig Trunk และอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆในงานนี้ที่ทำเอาแฟนไทยถึงกับใจฟู และยิ้มแก้มปริตามๆกันไปก็คือ ช็อตที่นางเอกสาวจากช่องสาม ญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บัน ที่ก็คือหนึ่งคนดังที่ได้เดินทางไปร่วมงานนี้ได้เจอกับลิซ่า แถมยังมีช็อตน่ารักน่ารักที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันออกมาให้เราได้เห็นกันด้วย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ